เปิดฟ้าสวรรค์ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณทุกวัน วันเสาร์ที่ หก กันยายน สองพันยี่สิบห้า หัวข้อ ขอความสว่าง ข้อพระคำหลัก ยอห์น บทที่หนึ่งข้อที่ห้า ห้า ความสว่างส่องเข้ามาในความมืด และความมืดไม่อาจเอาชนะความสว่างได้ อ่านพระคัมภีร์ มาระโก บทที่สิบข้อที่สี่สิบหกถึงห้าสิบสอง สี่สิบหก พระเยซูกับพวกสาวกมายังเมืองเยริโค และขณะที่พระองค์เสด็จออกจากเมืองเยริโคพร้อมกับพวกสาวกและฝูงชน มีคนตาบอดคนหนึ่งชื่อ บาราทิเมอัส บุตรของทิเมอัส นั่งขอทานอยู่ริมทาง สี่สิบเจ็ด เมื่อคนนั้นได้ยินว่าพระเยซูชาวนาซาเรตเสด็จมา จึงร้องเสียงดังว่า เยซู บุตรดาวิดเจ้าข้า ขอทรงพระเมตตาข้าพระองค์เถิด สี่สิบแปด มีหลายคนห้ามปรามบอกให้เขาเงียบ แต่เขายิ่งร้องเสียงดังว่า บุตรดาวิดเจ้าข้า ขอทรงพระเมตตาข้าพระองค์เถิด สี่สิบเก้า พระเยซูทรงหยุดและยืนอยู่ แล้วตรัสว่า ไปเรียกคนนั้นมา พวกเขาจึงเรียกคนตาบอดนั้น กล่าวกับเขาว่า จงยินดีและลุกขึ้นเถิด พระองค์ทรงเรียกท่าน ห้าสิบ คนนั้นก็ทิ้งผ้าห่ม ลุกขึ้นมาหาพระเยซู ห้าสิบเอ็ด พระเยซูจึงตรัสถามเขาว่า ท่านต้องการจะให้เราทำอะไรให้ท่าน คนตาบอดนั้นทูลพระองค์ว่า ท่านอาจารย์ ขอโปรดให้ตาข้าพระองค์เห็นได้ ห้าสิบสอง พระเยซูตรัสกับเขาว่า จงไปเถิด ความเชื่อของท่านทำให้ท่านหายปกติแล้ว ทันใดนั้นเขาก็เห็นได้ และเดินตามพระองค์ไป เนื้อหา เมื่อพระเจ้าทรงสร้างโลกในปฐมกาล บทที่หนึ่งข้อที่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด สิ่งแรกที่พระองค์ทรงสร้างคือความสว่าง ปฐมกาล บทที่หนึ่งข้อที่หนึ่งถึงห้า หนึ่ง ในปฐมกาล พระเจ้าทรงเนรมิตสร้างฟ้าและแผ่นดิน สอง แผ่นดินก็ร้างและว่างเปล่า ความมืดอยู่เหนือน้ำ และพระวิญญาณของพระเจ้าทรงปกอยู่เหนือน้ำนั้น สาม พระเจ้าตรัสว่า จงเกิดความสว่าง ความสว่างก็เกิดขึ้น สี่ พระเจ้าทรงเห็นว่าความสว่างนั้นดี และทรงแยกความสว่างออกจากความมืด ห้า พระเจ้าทรงเรียกความสว่างนั้นว่า วัน และความมืดนั้นว่า คืน มีเวลาเย็นและเวลาเช้า เป็นวันแรก เพราะเมื่อมีแสงสว่าง ก็ง่ายที่จะจัดวางสิ่งอื่นๆให้เข้าที่ ในการอ่านพระคัมภีร์วันนี้ ชายขอทานตาบอดคนหนึ่งชื่อบาราทิเมอัส กำลังร้องไห้อย่างสิ้นหวังเพื่อขอความช่วยเหลือจากพระเยซูคริสต์ เขากำลังมีชีวิตอยู่ในพันธนาการของความยากจน และน่าจะเป็นชายผู้โดดเดี่ยวที่ไม่มีใครช่วยเหลือ ดูเหมือนเขาจะสิ้นหวังเพียงเพราะเขามองไม่เห็น เมื่อพระเยซูทรงถามเขาว่าเขาต้องการอะไร เขาขอความสามารถในการมองเห็น เขาสามารถขอเงินและเสื้อผ้าได้ แต่สิ่งที่เขาขอคือความสามารถในการมองเห็น ความสามารถในการมองเห็นของท่าน ทั้งทางกายและทางวิญญาณ มีประโยชน์มากกว่าเงินทองและเสื้อผ้ามากมายนัก เมื่อแสงสว่างของพระเจ้ามาถึง ความมืดและความโศกเศร้าทุกรูปแบบก็จะหายไป คำถามตอนนี้คือ ท่านจะยอมให้แสงสว่างของพระเจ้าเข้ามาในชีวิตท่านได้อย่างไร พระเยซูตรัสว่าพระองค์ทรงเป็นความสว่างของโลก ยอห์น บทที่แปดข้อที่สิบสอง สิบสอง พระเยซูตรัสกับพวกเขาอีกครั้งหนึ่งว่า เราเป็นความสว่างของโลก คนที่ตามเรามาจะไม่ต้องเดินในความมืด แต่จะมีความสว่างแห่งชีวิต หากท่านยอมให้พระเยซูเข้ามาในชีวิตท่าน แสงสว่างของพระองค์จะส่องสว่างในตัวท่านและขับไล่ความมืดทุกรูปแบบออกไป พระองค์จะส่องสว่างในตัวท่านมากจนท่านจะเริ่มส่องสว่างให้กับผู้อื่น นี่คือเหตุผลที่พระองค์ตรัสไว้ในมัทธิว บทที่ห้าข้อที่สิบสี่ สิบสี่ ท่านทั้งหลายเป็นความสว่างของโลก นครซึ่งอยู่บนภูเขาจะถูกปิดบังไว้ไม่ได้ ความมืดจะออกไปจากครอบครัวของท่านผ่านทางท่าน และทุกคนที่ได้สัมผัสกับท่านจะได้รับประโยชน์จากแสงสว่างที่ท่านมี ก่อนที่ผมจะบังเกิดใหม่ มีคำสาปและความโศกเศร้าในครอบครัวอเดโบเย อย่างไรก็ตาม หลังจากที่พระเยซูคริสต์ผู้ทรงเป็นความสว่างได้เสด็จเข้ามาในชีวิตของผม คำสาปแช่งทุกยุคทุกสมัยก็ถูกทำลายลง ความยากจนและความโศกเศร้าก็ถูกกำจัดไปตลอดกาลเช่นกัน สอง โครินธ์ บทที่ห้าข้อที่สิบเจ็ด สิบเจ็ด ฉะนั้นถ้าใครอยู่ในพระคริสต์ เขาก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้ว สิ่งสารพัดที่เก่าๆ ก็ล่วงไป นี่แน่กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้น ท่านที่รักทั้งหลาย ไม่ว่าคำสาปแช่งจากรุ่นสู่รุ่นหรือพลังแห่งความมืดที่คอยฉุดรั้งท่านไว้จะทรงพลังเพียงใด เมื่อท่านยอมมอบชีวิตของท่านแด่พระเยซูคริสต์ ทุกสิ่งก็จะกลายเป็นสิ่งใหม่ และความสว่างของพระองค์จะขับไล่ความมืดออกไปจากท่าน อย่างไรก็ตาม หากท่านยังไม่ได้บังเกิดใหม่ โปรดอธิษฐานดังต่อไปนี้ พระเยซูเจ้า ข้าพระองค์ยอมรับว่าข้าพระองค์ดำเนินชีวิตอยู่ในความมืด บัดนี้ข้าพระองค์พร้อมสำหรับความสว่างของพระองค์แล้ว ขอโปรดเสด็จเข้ามาในชีวิตของข้าพระองค์ และทรงสร้างข้าพระองค์ให้เป็นคนได้รับการสร้างใหม่ในพระองค์ ข้าพระองค์ขอสละบาปทุกอย่างที่ข้าพระองค์เคยทำ กล่าวถึงทั้งหมด และข้าพระองค์ยอมรับพระองค์เป็นพระเจ้าและพระผู้ช่วยให้รอดของข้าพระองค์ ขอบพระคุณ พระเยซู หัวข้ออธิษฐาน พระบิดาเจ้าข้า ขอทรงให้แสงสว่างของพระองค์ส่องสว่างเหนือทุกสิ่งที่ข้าพระองค์กังวล ในพระนามพระเยซู อาเมน